สวัสดีครับ Citizen Reporter วันนี้ไปติดตามความร่วมมือของสถาบันการศึกษาและองค์กรวิชาชีพ เกี่ยวกับการเปิดโอกาสและช่องทางการเรียนรู้ภาษาเวียดนาม ซึ่งเป็นหนึ่งในภาษาของประเทศในประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ไปติดตามรายงานนี้จากนักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีครับ
เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคคลในกลุ่มอาชีพต่างๆ ได้พัฒนาศักยภาพของตนเองให้ได้มาตรฐาน โดยเฉพาะในงานด้านภาษาต่างประเทศ หลังมีการเปิดประชาคมอาเซียน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี จึงร่วมมือกับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน จัดทำโครงการมาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพ งานภาษาต่างประเทศและล่ามแปล สาขาภาษาเวียดนาม
ก็โดยหลักการนะคะก็คือเป็นการสร้างการรับรู้ให้กับบุคลากรนะคะในอาชีพ แล้วก็ผู้ประกอบการจนรวมถึงนักวิชาการนะคะที่มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับการขับเคลื่อนแล้วก็การพัฒนาภาษาเวียดนามนะคะเพื่อที่จะเราอยากจะสร้างเครือข่ายนะคะความร่วมมือในการพัฒนามาตรฐานอาชีพ แล้วก็คุณวุฒิวิชาชีพในสาขาผู้สอนในสาขาวิชาชีพงานภาษาและล่ามแปลนะคะแล้วก็โดยมุ่งเน้นไปที่อาชีพผู้สอนภาษาเวียดนามค่ะ
นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านภาษาเวียดนามที่ยังไม่มีใบประกอบวิชาชีพได้เข้ารับการทดสอบเพื่อขอรับใบประกอบวิชาชีพเพื่อนำไปใช้ในการสมัครงานในฐานะครูผู้สอนภาษาเวียดนามได้อีกด้วย
การ ประชุมในวันนี้ อาจารย์มีความรู้สึกว่า โครงการนี้ดีมาก ที่เกี่ยวกับการ ยกระดับของแรงงานของไทย ในการที่ศึกษาเกี่ยวกับ ภาษาเวียดนามภาษาต่าง ต่างประเทศโดยเฉพาะภาษาเวียดนามนี้ต่อไปในอาเซียนเราเราสามารถแลกเปลี่ยนแรงงานระหว่าง ประเทศโน้นประเทศนี้เราก็ควรจะได้ศึกษาภาษาของประเทศ ที่เราจะมีโครงการในต่อไปเช่นอย่าง ภาษาเวียดนามนี้มันก็สำคัญ สำหรับ การให้การศึกษาของแรงงานไทย ต้องเรียนรู้
นอกจากภาษาเวียดนามแล้ว การพัฒนาทักษะของบุคคลให้สามารถสื่อสารได้หลายภาษานั้น เป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการพัฒนาด้านต่างๆ และสร้างโอกาสในการแข่งขันด้านการค้า เพื่อรับรองประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนที่เชื่อมโยงกันให้มากขึ้น นักข่าวพลเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี รายงาน
เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดครับ นอกจากภาษาที่เราใช้ในการสื่อสารแล้ว การเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการเรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลายของประเทศเพื่อนบ้านของเราครับ เพื่อนๆก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมืองแบบนี้ได้ โดยการแบ่งปันเรื่องราวใกล้ตัวมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพีบีเอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ